สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะพาเพื่อนๆมา <laughs> เคจะมารีวิวกินสตรอเบอรี่ เนี่ยค่ะ ลูกสาวสั่งมาจากออนไลน์ จานนี้300 บาทค่ะ นี่ ก็ไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เนี่ย ลูกใหญ่อยู่นะ แป๊บหนึ่ง <laughs> เนี่ยค่ะ ไปดับมอเตอร์ไซค์มา ติดเครื่องไว้ให้มันเครื่องมันร้อน ไม่ได้ขี่นานแล้วเครื่องมันเย็นสตาร์ทไม่ติดเลย ต้องซ่อมหลายอย่างเลย ลูกใหญ่อยู่นะเนี่ย ดูสิคะ ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกใหญ่อยู่ ลูกเท่าหน้าเคลียร์เลย เท่าเลยเห็นไหม เคลียร์ก็จะมาชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม ชิมดูสิว่าอร่อยไหม นี่เลย ฉ่ำมาก แต่ <laughs> กินไปแล้วแต่ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องล้างก่อน เนี่ย ชิมให้เพื่อนๆดู ให้ดูเนื้อในมัน ฉ่ำมากเลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย กลิ่นแบบตายนึ่งอ่ะ แบบ อะไรเงี้ย เหมือนจะเสียอะไรประมาณนั้นอ่ะ ไม่เป็น 300 บาท ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดู ฉ่ำ รสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน ไม่หวานจัด อมเปรี้ยวอมหวาน เนี่ย เดี๋ยวเอามา ยำก็ได้ หรือว่าจะเอามาตำกะปิ เคยไปกินที่ร้าน หนึ่งอ่ะ เขาเอามาตำกะปิ อร่อยมาก ตำใส่กะปิ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเคลียร์จะไปล้างก่อนนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ